สนาหลาย
แกงหน่อไม้ฝีมือบ่าวเอื้อมาแล้วครับ สองถ้วยเลยวันนี้ กินจุใจไปเลย เอ้ยสี มา
มาพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
คิดบ่ออก บอกบ่ถืกว่าสิกินหยัง
แกงหน่อไม้ ค่ะ ตุ้ยๆ รับ
คำตอบคือแกงหน่อไม้จ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาแมงมี่ลงไปใส่
แมงมี่กับแปดครบหลาย
โอ้ย ป่านนั้นจะไปหาตื้อมาเลยก็หลายเติบเลย เอาขึ้นเรื่องเลยเนาะ
เธอคือลุม
เออ เอาวางดิ วางลีโอก็ได้ เอาวางได้ก็ได้
ลุมแล้วนะ
โห ลีโอเรากินน้ำ เรากินไอ้อะไรนะ น้ำ
มาเด้อ แกงหน่อไม้อีกแล้วเด้อ
บอกบ่ถูก
บ่แม่น เฮาเลิกกินน้ำอ้อยแล้วก็มากินชา
เรามากินน้ำผักใช่ไหม
เออ น้ำผักเพื่อสุขภาพ
น้ำใบบัวบก
น้ำใบบัวบก แก้ช้ำ
แกงหน่อไม้เด้
แก้ช้ำอกช้ำใน
น้องไม้ น้องไม้เอ้ย
คือเป็นปื้นเป็นปื้น
น้องไม้
ในแขนน่ะ
ในหม้อ ในหม้อน่ะสิน้อยเนี่ย อันตักไปเฮ้อเอ้ยเนี่ย เอ้ยก็อยากอยู่ปะจัก
หมดหม้อนะ เอาพอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
หม้อได้ไปครับลูก
เออ
ไปเบิดหม้อโลดเยอะ
มาย่อเอาอีกก็ได้นี่เนี่ย มันย่ามันบ่พอกัน มันหลายคนอยู่นะ
พอแล้ว เข้าทุกคน
สวัสดีอีกรอบทุกคน
สบายดีจ้า
มาเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดี มาเด้อ กินแกงหน่อไม้เด้อ
มันฮ้อนใช้ชุดนี้แหละค่ะ
กินแกงหน่อไม้ลวก
แซ่บ
ผู้ใดผู้บ่ฮ้อนก็อบเข้าไปเลยจ้า อุ้ย
กินเด้อ อย่ามันเปื่อยเด้อ กินเด้อ อย่ามันเปื่อยเด้อ นี่เด้อ กินเด้อ
เจ้าก็คนผู้เมื่อในตีนต่ำสองเทื่อเลย
กินเด้อ เด้อ อย่ามันเปื่อยเด้อ
ต่ำเจียว
กินเด้อ นี่เด้อ แซ่บแซ่บเด้อ นี่เด้อ
เขาบอกแล้วว่าแต่ซื้อว่ากิน กิน กิน บ่กิน
ใส่ต้องคิดเขาก็แล้วกัน
บ้านนี้มันให้ก็ได้ต้อยกิน
มึงชิมมึงดู แกงหน่อไม้นะ
กินแล้วนะ ได้รถมันมาแล้ว
รถเรือรถพ่อน้อยเจ้านะ
อยากนัวบอกเลย
บอกไว้บอกมาเด้อ
เขาก็กินแห้งแต่บ่เสีย
เออ ซีว่าพอแล้ว
ตอนชิมอะ
บัดเพิ่นตำบักถั่วอยู่เฮือน เข้มนั่น ถั่วบ่กี่หมาก ใส่จนกินบ่ได้
บ่พอปลาแดกบ่
เจ๊ตุ้ย
จนเห็นบัดนักเตย อันตำบักถั่ว
ป่าในไฮ่นาแม่ว่าบ่ความหลาย
บ่
ของย่านแต่ว่าปล่อยน้ำมันไปน้ำน้ำ
อย่าพาปล่อย กินเอาปลาก่อน
อย่าพาบ่เพิ่นละปล่อย มื้อเอาปลาก่อน
บอกไปก่อนที่สิได้ไปย้อนน้ำจักบ่
อยากจางจังหน่อยอยู่เนาะ มาคือเอาปลาแดกขวดไม่ใช่เหล้าจังหน่อยปะ
ให้ต้องน้ำขึ้นก่อน ก็จะขึ้นน้ำลังกับบ่าวเอื้อเนาะ
อันนี้เขาไปที่น้ำ
มันมือคายข้าวสุกก่อนจังสิไป
ให้ไปที่
อย่าว่ามีผู้ไล่เงิน
มือขายข้าวว่าซั่น
อย่าว่ามีผู้ไล่เงิน
บ่หลายดอกเด้อ
บวงหนึ่ง ถ้วยละบวง
ความนัวค่ะ
มันสิแซ่บไปอยู่
เพราะว่าอีกนิดนึง
พอเยอะหมด ขวดนี้พอแล้ว
เฮ้ย ไปไว้มันกล้ามเป็นยัง
มันบ่กล้ามเลยเอื้อย
ไปที่ไหนดี
อุ้ย
ดูด ดูด ดูด
เลื่อนว่า แกงแต่หน่อไม้ เอฟซีจนเบื่อแล้วว่าบ่
อย่าเพิ่งเบื่อพี่น้อง มันเป็นของแซ่บ
เจ้าบ่ต้องเบื่อหรอก ที่เจ้าบ่ได้กิน
อ้าว
น้องกว่าเจ้าบ่ต้องเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นของที่แซ่บ กินได้ตลอด คือกับตำบักหุ่งนั่นล่ะ
เอฟซีเว้าได้ป่ะ ฉันละงงกับประเทศลาว รู้จักว่าร้อนก็ใส่เสื้อแขนยาว
บ่ใส่แฮงฮ้อนแล้ว
ที่ว่าบ่ใส่แล้วมันแห้งพี่น้องเอ้ย อากาศบ้านนอกมันบ่ได้คืออากาศ
มันบ่ได้แห้งอย่างเดียว แต่เป็นเกล็ดได้ได้ จนเป็นเกล็ดนะ ความมันแห้ง เออ จนมันเป็นเกล็ด
ต้องให้พี่ๆ มาลองดูนะ สภาพอากาศช่วงนี้
ถ้าใส่อะมันรู้สึกแบบมันก็เย็นลง ถ้าเฮาบ่ใส่หยังเลยแห้ง
ถ้าบ่ใส่แฮงฮ้อนเนาะ
คือหน้าเฮานั่นแหละ ถ้าเฮาบ่ใส่หยังปิดก็แห้งดำแหละ
บ่เห็นสิปิด แบบหน้าก็บ่อยากปิด ขี่รถวุ่นๆ แม่ก็บ่อยากปิด
ลีโอจะปิดหน้าไว้นั่นดีแล้ว ขี้ฝุ่นเจ้าบ่จับหน้า
ลาวบ่มักปิดก็ยังว่า แล้วอยากโซ่แล้วว่าเราหล่อ
ลืมตกใจ ลืมตกใจ
คนบางคนเนี่ยอิ่มแล้วเหมือนกันนะ
เขายังไม่อิ่ม
มันเป็นยังไง
ขี้ฝุ่นเจ้าบ่จับหน้าลีโอ
ยังบ่หิวบ่มัน
หิวอยู่แต่ว่าคันตุ่มไป
เออ แม่เสี่ยว เจ้าแพ้ใด เจ้ากินปลาแดกบ่ได้ เจ้ากินของแบบนี้บ่ได้
มันก็บ่ได้
แฮง เจ้ากิน มันก็บ่แฮงบ่เซา
ผีสิมามาทาจังหวัดเซาเอ้ย
ตกลงน่ะเป็นมื่นมาหรือว่าแนวใด
บ่แม่นดอกมื่นนึงอะ มันค่อยได้เป็นแล้วมันพอได้เดินพุ้น
กกน้ำเกลี้ยงบ่จัก กกน้ำเกลี้ยงกินเจ้าบ่จักแม่เสี่ยว
บ่แม่นดอก
ข้อยเบิ่งหากะมุดมาน
ไม่กินว่ามันเป็น
เพิ่นกินยาล่ะ เพิ่นกินยาคล้ายๆ มันบ่ถือกับเพิ่นหั้นนะ มันก็บ่เซา โอ้ มันต้องไปซื้ออยู่หมอในบ้าน บ้านคึม
ตัวห้องเย็นกัน
โอ้ย หมอรุ่นเพิ่นกินเบิดปีแล้ว ปีกายนี่เขาเที่ยว หมอรุ่นเพิ่นกินเบิดปีแล้ว
แสดงว่ามันเป็นนำฤดูบ่เจ้านะ
เฮ้ย มื้ออื่นก่อน มื้ออื่นก่อน กูจะเอายาตัวอันพี่สวีอัน
ข้อยกินยังเซา โอ้ แม่เสี่ยว มื้อน่ะข้อยไปซื้อนำลาวชุดเดียวเองอะ
อันนี้
ยาที่อันพี่สวีวันฝากมาให้
อันนี้ก็มื้อเช้านี่มันขึ้นเต็มหมด ข้อยจะติงบ่ได้ คือมันเค็งนี่ข้อยไปฉีดยาเข็มละ 100 มันจังได้ลง ยังเหลือเท่านี้นั่น
ฝนสิตก
ว่าจักแล้ว
ฝนตกลงมาเดี๋ยวฝน
ฝนตกกันเช้าดอก
เดี๋ยวหมอมาแล้ว
เอากิน มันเป็นอะไรก็ได้
หมอไปเถอะ เขาบ่กล้าซื้อไปประหยัด
อันนี้ไปกินยา
บ่แม่นหมอกระเป๋าเด้อ หมอกระสอบบ้านเฮา
บ้านเฮากับหมอกระสอบได้ อันเดียวกันนี่นะคุณหมอเพิ่ม
มื้อนั้นน่ะมาเอ็ดห้องนำพ่อพ่อแม่มัน
นี่
ต้องใส่ตัวนี้
ผสมน้ำชาเขียวไป ถ้วยพิเศษตัวเติม ผักขาเน้นๆ
สุดเจ้ากันแล้วเวียครั้งนี้ก็พอดีลงไปบ้าน
มันไก่บ้านเพิ่นน่ะก็
ไก่ก็ลง เอาไป
บ่
เขาก็จะไปเบิ่งเด้
ไปสิ
ตะม่วน
คันเฮาเที่ยวดูๆ ก็สิบ่ไกลดอก เฮาฮู้แล้วเด้บัด
มานั่นจากมาจากไปคืนนึง ก็มา
ไปกับมื้อแต่ว่าไปกลับ
มื้อแล้วก็ไปแบบ มื้อนี้ฮอดแล้วก็นอนกลางคืนไป มื้อตื่นมาเช้าไปหาเอาของกินเลย
มันสิมีเวลาไปหาบ่าวเวียดบ่
มาบัดนี้
มันมีตลอดมันจะพ่นมันก็
แกงหน่อไม้เด้อ
คุย
คุยก็ได้
เจ้าบ่เป็นห่วงเป็ดเจ้าบ่
เด้อผมเบิ่ง อันนี้มันก็เด้อเด้อ
เขาจะเอาไปจุกินบ่
คันมึงได้มันยากก็โทรเข้าไปโลด
บ่าวเอื้อ ถ้าเจ้าขี้คร้านลก เจ้าก็โทรหาข่อยนี่ ข่อย
เออ ข่อยน่ะขยันลกขนเป็ดเด้อ
ข้อยก็ชวนเมียน้อยก็ไปนอนอยู่พุ่นแล้ว
เนาะ มีแต่ผู้อยากกินบัด
พูด กันว่าสายตาเพิ่นเมื่อกี้
ดอกพิจิกะ
ขยันลก
เจ้าเห็นสายตาเพิ่นยัง
เจ้าไปไปบ่ได้คือเก่าแล้ว
ย่างไป
เป็นแน่ ส่งเขาก็ซื้อให้
นั่นแหละ มันก็บ่ได้ มันเอ้ย
เห็นเบา
น้อยใจ
น้อยใจแล้วพี่น้องเอ้ย
คันว่าน้องใหม่จับปุ๊บก็ซื้อให้โลด
แต่ว่าเฮ้ย จังซั่นครับ
อันนี้เนี่ยก็จะแม่น
เฮ้ยเนาะ ก็สั่นเนี่ยนะ แต่ว่าเฮ้ยเนาะ
แม่คือเด็กน้อยนะ
เป็นให้ไปเฮ็ดบ่คือ ไปเฮ็ดเด็กน้อยคือจะ
ลองดู ลองเฮ็ดดู ลองใหม่บ่ได้เฮ็ดเด็กน้อยนะ
อ้าค่ะได้ แต่กันว่าสิไปแอวผัวข่อยมันถึกกะติมัน
เอาแล้วว่าอีแขกยังอยู่กรุงเทพฯ แล้วมันมาให้สุดแล้ว
มาเลย อันนี้ซื้อน้อยแขกนะ
เออ ชื่อน้อยแขกแล้ว
นั่งหู
แล้ว แล้วแบบ
แต่ธรรมดา แต่ว่าเฮ้ย ว่านี่บ่มาเฮ้ย
เอ้ย
ที่แต่บ่มาฮอดเลนลาดตัวใด
บอกให้แจ้พร้อมไหน
บอกเลย
เจ้านั่นแหละ
บ่ค่อยเลย งานทางใจเด้อ แจกมา แม่นางกำบ่
เออ คือไปได้ 11 ค่ำ
เจ้าแม่เอ้ยกำ เจ้าอย่าเว้าเรื่อง 11 ค่ำนะ ข่อยว่าวันที่มาโลด
วันที่ 19 บ่ อันคือสุยังนะ
แล้วก็มาแพ้เฮาอยู่ แกะ แกะ แกะเนาะ แต่ว่ามื้อวานจึงจะบ่มา น้องก็บ่ได้ฝากบ่ได้เว้านะคะ
แบบมื้อนี้แล่นมาลัด
โอ้ย มื้อนี้ดังอยู่จังคำแม่นใส่ไปเลยในวัดน่ะ
แล่นมาลัด
ว่านี่ชวนเว้าก็บ่เว้า
นางแล่นมาลัดมื้อนี้นั่น แล่นลองๆ เอ้ย จะจับไม่แต่หึงนะ
อย่าว่าแต่เพิ่นบอกว่าบ่าวเอื้อบ่มา ชวนถ่ายคลิปก็บ่อยากถ่าย บ่อยากว่าดีฮอดกล้อง บ่ บ่ บ่
อารมณ์บ่ดี ฮ้อน
อารมณ์บ่ดี
ว่า
อารมณ์บ่ดี ว่าอารมณ์บ่ดีใส่กล้องเนาะ กล้องทำมาหากินอารมณ์บ่ดีใส่เนาะ
เออ บ่ได้ได
อารมณ์บ่ดีมื้อนี้ก็
คือข้อยนี่ คันกล้องมาแล้วยิ้มใส่ คันหลังกล้องแล้วเอาโลดบาด
หน้าบืด
เออ
เจ้าบอกแน่นี่ พอเที่ยวเจ้านั่น กล้องมาแล้วยิ้มแน่ กล้องมาไปแฮงบูด
อันนี้บ่เท้า
อยากจะต้องยิ้มไปในกล้องแต่ว่าพี่น้องอยู่นะฮะ ติดแซวๆ
เปลี่ยน
เอฟซีได้บ่แต่ก่อนวัน
ได้ยินอยู่บ่พี่น้อง
ภาวะคือ
ไม่ชอบ ไม่ชอบบ่าวน้ำ เขาก็จะคอมเมนต์ไปอยู่แห้งๆ อ่ะ ค่อยอ่ะ
โอ้ย
อย่านะเว้ย
บ่มากกะ
เออจี
บ่มากกะขอขอบคุณครับ
เขาเปลี่ยนคู่ไปเลย บ่มาก ว่าให้เปลี่ยนคู่ เขาเปลี่ยนคู่ไปเลย
บ่มากกะขอขอบคุณเด้อครับ เด้อ
บ่มักก็บ่เป็นหยังจ้ะ
เฮ็ดบ่ถูกใจทุกคนดอก
ว่าส่งสติกเกอร์แบบ
แต่ก็บ่มีผลต่อการใช้ชีวิตดอก
จ้ะ
จ้ะ
หน้าด้านจ้ะ
บอกโลดแหละ
เนาะ บอกแล้ว
เดี๋ยวนี้นะ มีเพื่อนฝูงเนี่ย แรงขึ้นทุกวันนะเนี่ย
อย่างก็
แรงขึ้นทุกวันนะเนี่ย
คืออะไร
เธอนั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเฮา ลุก ลุกเขา
คนสองคนแม่ก็ต่างบ้าน
เนี่ยกลุ่ม
มาแต่ต่างบ้านนั่นนะ
เนาะ
ต่างบ้านฉันก็มีเพื่อนแถวนี้นะจ๊ะ
ใครคะ
ใคร
ไม่บอก
เขาอยู่ได้ไม่จอยเจอเหรอ
ไม่เกี่ยวดีเลย
ไม่เชื่อบ่ปาก
ไม่เสี่ยวเนี่ยกลุ่มแล้ว
เสี่ยวบอกว่าฉันขออยู่ตรงกลาง
ไม่เชื่อจะเป็นกรรมการ
โอ้ย เอาไปทอดสลามทุกเจ้านี่
มันบ่ขมบ่ให้มันแก่
มันแก่
แต่ว่ามันจะเข้าแขว
ซ้ำมันแก่
มันจะเข้าแขวอยู่หน่อยนึง
คันว่าใส่ก็น่าสิเด็ดจักหน้อยหนึ่งเนาะ
ไม่มี
เพราะว่าเดี๋ยวว่า
เอ้า คือคนมักแล้วนี่เนาะ แต่ซะเฮาเนี่ย เอาพี่
ก็คือข้าวนั้น
ลายเด้อของเรากะแต่ว่ามันแก่
เจ้าอย่าห่วงเรื่องข้าวนะ เขากินข้าวบ่แซ่บ มันบ่เบิดดอก มื้อนี้เขาจะบ่ซื้อข้าว เพราะว่าทีแรกว่าสิบ่มีแกงหน่อไม้
ว่าสิบ่ได้แล้วแกงหน่อไม้ก็ได้
ข้อยกำลังเห็นในหัวคอกถ่าน ข้อยว่า เอ้า มื้อนี้เพิ่นทุกคนบ่มาบ่ ทำไมกำลังปลอบปลาแหละ
ตอนนี้นะความรู้สึกคือว่าแกงสดอันเห็ดเผิ้งอันตับเต่าด้วย
เนาะ
อยากกินเนาะ ว่าแล้วกัน
ที่ประเทศทางไทยน่ะนะ โห
เขาเจ้าไปหาเนาะ
จะดอกง่าย
เห็ดตับเต่าหนึ่งแล้วก็
บ่ เห็ดเผิ้งอันนั้นค่ะ มันออกมาออกแน่ดีกัน มันออกตามดงตามอันนั้น
เห็ดเผิ้งควายบ่
เห็ดเผิ้งตับ
ดอกดำๆ มัน
เด้ ดอกดำๆ
เต่าตับควาย
เขามักๆ นะ
บ้านนั้น
คันซั่นก็
เขาเจ้าเอิ้นเห็ดตับเต่านะ
เออ
บ้านเฮาเขาเลยเอิ้นเห็ดเผิ้งตับควาย
ซื้อดอกใหญ่มันมาปลูกเอ้ย
บ่ บ่าวเอื้อมีซื้อ
บ่
โอ้โห ก็เสื้อมันก็ดอกใหญ่ดอกเฒ่านั่นแหละ
ดอกเฒ่ามันน่ะเก็บมา เออ เจ้าจะ
เอามาบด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 แล้วก็ไป
ถ้าเจ้าเอาโห้ยใส่ในอันท่อซีเมนต์น่ะก็ยังได้นะ
ราคาหนึ่งแพงได้นั่นน่ะ เขาขายทางฝั่งไทย
นี่โอ้
เขาเจ้า
ชกเทซ่าได้ก็เคยกินอยู่
เขาเจ้าปลูกได้ผลอหลี
แซ่บได้
ดอกใหญ่อีกนะ
คันเขามีใบมองใบไม้แบบอันนี้นะ
เพราะว่ามันส้มนี่มันส้มอันผักคะเนาะ ยามนี้นะ
มันอื้อบ่ได้
มันส้มปลาแดกบ่ เฮ้ย ส้มผักคะยามนี้นะ
มันเป็นแบบใหม่
ฝนตกแล้วมัน
เออ ผักคะส้ม ฝนตก
ถ้าฝนตกห้ามมันตก เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันตกห้าม
ส้มบ่
แรกๆ ก็อยากส้มอยู่ก็
ส้มบ่ พอบ่เลยส้ม
คันส้มกับปลาแดกเนาะ
เด้อ ชีเด้อพี่ ยังย่างอยู่ หูดโลด
เมื่อวานนี้เจ้าพม่านั่งเอามาให้เอื้อยนั่งชั่วโมงหนึ่งก็ได้มา
แกงหน่อไม้
มื้อนี้เจ้ามานั่งจังได้หน้ายิ้มได้
ทางตาแห้งเพื่อเด็กๆ ก่อน
ปงรถหม้อก่อนนะ
ฮะ ปง
ข้างหม้ออยู่
โอ้ มันลวกปาก
เสือ
มันฮอดก็เอา
เสือ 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 เสือ
แต่ว่าอย่าโลภว่าเนี่ย
ไม่ได้โลภก็แล้ว เตาถ่านยังราคาข้างไว้
มันห่านกัน
อันเดียวกันกันละร้อยละร้อยกับมือนะคะ
ให้มันเย็นก็จังเอาข้าว
เจ๊ตุ้ย สงกรานต์นะเขาให้ยืมตั๋วด้วยนั้นบ่ได้กลับ
เขาก็ได้อยากยืมแล้วก็จะเอาอะไรได้ไปโลด เจ้าอย่ามาเว้านำไปแล้วแหละ
เนี่ยลงมาอยู่พี่เฒ่า
ย้ายโลด
เจ้าอย่ามาเว้านะไปแล้วแหละ
เจ้ามาสู่เมียน้อยเขากิน
หรือว่าเขาก็สิใหม่เจ้า เจ้าขาไป
เจ้าอย่ามาเว้า บัดมื้อวานเจ้าเว้าแล้ว เจ้าพากันเมือตะเวนมื้อซื่นนะ
เว้าได้ใส่
มื้อซื่นเจ้าเว้า
เจ้าบ่นำหลังเมือ
ไปทิ่มไปจุนเจ้า
น้อย
เมือตะเวน
แล้วมันขาหนีบไว้ มันขาหนีบไว้เลย
ก็ยามอนุญาตตลอดสองกันหน้าหลังเจ้านะ
เจ้านั่นแหละว่าเดี๋ยวค่อยได้ฉีดยาสองเข็มนะคะ เพราะว่าสิทิ้งไว้อยู่นำคอยไปค่ำค่ำมัน
ฉีดยาสองเข็มบ่แม่นไปเฮ็ดแต่เขาเมื่อวานนี้บ่
ใช่เด้อจนได้คางกัน
คางแตกบ่
ผู้บ่าว
เจ้านั่นแหละว่าให้คอยได้ยิน
ผู้บ่าวซ้ำน้อยมาหาเพิ่นเมื่อวานนี้นะ
แล้วก็กินน้ำก่อนเนาะ กินไปกินมาแบบเพราะผู้บ่าวน้อยมาแบบ หืม แห้งกับเงินใช่พอดีแม่นบ่
บ๊ายบายอยู่
ง่ายโลด ง่ายเมื่ออยู่นำ
กินไปกินมา
เป็นบ่ได้กำก็เบิ่งในคลิปเจ้าน่ะ
เต็มกำมือบ่
ง่ายไปง่ายมาอยู่
บ่ เห็นแต่เต็มกำมือบ่
ไม่เหงาก็ไปจ้องไว้ มันถอยหลังจ้องไว้
ดึงไว้เบิด
ดึงไว้เบิดพวงมันก็ถอยหลัง
มันบ่สู้มือบ่
ถึงว่ามันได้ถอยกลับมา
จะเป็นเจ้าเก่งเนาะ
มันบ่สู้มือบ่ สู้อยู่ เพื่อให้กันลิฟต์ค่ะ
จ้องจนได้หยังวะ จ้องบาท มันสิออกแต่งอัน
เพิ่นว่าฉีดยาสองเข็ม
มันสิออกในประตูก็ได้จ้องไว้
จ้องอันนั้นนะ
จ้องคือจ้อง
จะมันคักเนาะลิโอเนาะ
บ่น่า
เจ้าไปทางใด เจ้าคือบ่ไปเบิ่ง
บ่น่าแล้ว ลาวย่างมา ลาวย่างมาฮอดหม่องนี้ ลาวก็ย่างกลับไปคืน สงสัยลาวติดใจ เอ้ย
มันก็แน่นนัดกันก่อน มันก็แน่น
ถ้าบ่ฆ่าเฮาสองคนเมื่อวานนี่เนาะ
สาเหตุที่ผู้ชายห้ามย่านก็ย้อนกระเทยนี่แหละ
โอ้ย
โอ้ย เราถืกใจ เราถืกใจ
ไปเฒ่ามาแล้วห้ามย่าน บ่ย่านแล้วได้ แต่ตอนเป็นหนุ่มกระเทยไล่ดึงกำห้ามมา
นี่ว่า เอากล้องข่อยเต็มๆเลย นี่ว่าคักหลาย เอากล้องข่อยเต็มๆเลย
ติดเลย
ว้าว
เป็นว่า
ว่าแล้วก็น้องม่วนกันพี่น้อง
แล้วจะมีจกเข้าบ่
โอเค เบิดสุขุสุขคนเนาะ คลิปนี้ก็กินแกงหน่อไม้กัน เอาเป็นว่าคอยติดตามคลิปหน้าละกัน เบิดสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ สบายดี
ติดตามทีมงานกินแกงหน่อไม้ด้วย
โอ้ย ถ้าเต็มบ่น่ะลืมบ่
เต็มโกน
โอ้ย เชียร์มาเบิ่งดู
มันไปซอยเวเข้ามา
อันนี้นะไม่เป็นน้ำคลอโรฟิล
คลอโรฟิล
คลอโรฟิล ก็ใช่ไง คลอโรฟิล
เอามา มากับล้างสารพิษ
ช่วงนี้แบบกินของไม่ดีเยอะ
จอกไปทั้งคนเจ้าน่ะมาล้างสารพิษก่อนเบิ่งดู
มาตัวเลย
ไม่คนเจ้าน่ะ